บริษัทโอมมหารวยจำกัดและบริษัทในเครือ ร่วมกับบริษัทบ้านสวนวังจำกัด ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี สร้างอุโบสถณวัดครวนอินทนินงาม ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง นำทีมโดยอาจารย์หนูกันภัย อาจารย์สักยันต์ชื่อดัง ดร.ภุชงค์สิริธัญผล ประธานบริหารสูงสุดแห่งบริษัทโอมมหารวย ดร.ศิรยาสิริธัญผล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แห่งบริษัทโอมมหารวย คุณกฤษณพันธ์สุภกิจธัญวัฒน์เจ้าของบ้านสวนวังเมืองตรัง ในวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 กำหนดการวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 เวลา 17 นาฬิกา สมโภชองค์กฐินณวัดครวนอินทนินงาม วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 เวลา 12 นาฬิกา ถวายองค์กฐิน ขอให้ทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ด้วยบุญที่ท่านสร้างด้วยเถิด